สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์ แก้วหล่อน เป็นพนักงานขับรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ประจำเส้นทางกรุงเทพอำนาจเขมราฐครับทำงานกับนครชัยแอร์มา 7 ปีแล้วครับ เหตุผลที่ได้เข้ามาทำงานที่นี่ แต่ก่อนผมเคยขับรถร่วมมาก่อน เพื่อนแนะนำเข้ามาทำงาน ก็เลยได้มาทำงานอยู่ที่นี่ครับผม ผมชอบขับรถให้บริการลูกค้าครับผม เทคนิคสำคัญในการขับรถของผม 1. ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ 2. ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องไปตรวจรถเช็ครถเราก่อนออกคิว บริษัทนครชัยแอร์จะมีการอบรมพคลคนขับ ขับรถลดอุบัติเหตุ ซ้อมดับเพลิงฉุกเฉินครับ รถนครชัยแอร์เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในตัวรถ มีทีวีเบาะนวดไฟฟ้า และห้องน้ำอยู่ข้างหลังครับผม มีอุปกรณ์ความปลอดภัยอยู่ในตัวรถ 1. ถังดับเพลิง 2. ประตูฉุกเฉิน 3. ค้อนทุบกระจกในตัวรถครับ เป้าหมายในการทำงานของผม ผมจะพัฒนาการขับรถให้ดียิ่งขึ้น ความภูมิใจในการทำงานของผม คือได้มีส่วนร่วมอยู่กับบริษัทนครชัยแอร์ และขับรถส่งลูกค้าให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับ สำหรับลูกค้านครชัยแอร์ที่ไปใช้บริการของเรา มั่นใจเลยว่ามีความปลอดภัยแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมนายประสิทธิ์ แก้วหล่อน ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ